ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าสำหรับผู้มีปัญหาอ่อนแรงกล้ามเนื้อใบหน้านะคนที่มีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงของใบหน้าอย่างเช่นคนมีปัญหาจากเส้นประสาทที่มาเลี้ยงหน้าอ่อนแรง หรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตที่มีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อหน้านะคะ ก็จะทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยมีปัญหา วันนี้เราเลยจะมาพาออกกำลังง่ายๆ โดยอันนี้จะใช้แรงภายนอกช่วยด้วยนะคะ สมมุติว่ามีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อใบหน้าข้างขวานะคะ มาออกกำลังแบบไหนการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้า อันนี้ก็จะเรียกว่า reinforcement exercise ก็คือหลักการก็คือให้ยืดกล้ามเนื้อไปก่อน จากนั้นให้พยายามออกแรงกล้ามเนื้อหน้าฝั่งที่มีแรงต้านนะคะ เพื่อให้ส่งสัญญาณประสาทมาฝั่งที่อ่อนแรง เพื่อช่วยส่งเสริมให้มีกำลังมากขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะดูยากนิดนึง แต่ว่าถ้าออกได้เนี่ยจะช่วยในการฟื้นตัวได้อย่างดีนะคะ เริ่มจากนะคะท่าแรกลองสมมุตินะคะ สมมติอ่อนแรงข้างขวาให้คนไข้ลองยักคิ้วขึ้นมาค่ะ ยักคิ้วขึ้น ยักคิ้วแบบนี้นะแต่คนที่มีอ่อนแรงก็จะยักคิ้วแบบนี้ไม่ได้ จากนั้นนะคะ คนที่ออกกำลังให้นะคะ ก็อาจจะบอกว่าให้ยักคิ้วขึ้นค่ะ ยักคิ้วขึ้น จากนั้นอีกด้านหนึ่งด้านที่มีแรงเราต้านไว้ แล้วใช้มือฝั่งที่อ่อนแรงเนี่ยกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้ามาทางตีนผมแบบนี้นะคะ ผ่อนค่ะหนึ่งสองสามยักคิ้วค่ะ ยักคิ้ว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 โอเค สามารถทำได้ท่าละ3-5รอบแล้วก็วนมาใหม่นะคะ3เที่ยวนะคะอีกท่าลองขมวดคิ้วค่ะ ขมวดคิ้วเหมือนเราโกรธนะคะลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะยู่ไปแบบนี้นะคะ ให้เขาทำ action นั้นก่อนแล้วผ่อนค่ะจากนั้นนะคะ ให้ขมวดคิ้วโดยที่เราตื้นต้านไว้นะคะขมวดคิ้วค่ะ ขมวดคิ้ว ฝั่งที่มีแรงเราต้านไว้นะคะแล้วเราใช้มืออีกข้างหนึ่งกระตุ้นไปในทิศทางกล้ามเนื้อนั้นทำงานแล้วผ่อนค่ะเอาใหม่นะคะหนึ่งสองสามขมวดคิ้วค่ะขมวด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 คิ้วขมวดคิ้วขมวดคิ้วค่ะ โอเค ผ่อนค่ะ ยากไหมคะทีนี้นะคะท่าต่อไปไหนลองหลับตาปีค่ะ หลับตาให้สนิทนะคะโอเค อันนี้ถูกนะผ่อนสบายกันค่ะแล้วหนึ่งสองสามหลับตาปีค่ะหลับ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  มืออีกข้างหนึ่งเราถ่างไว้ก็คือให้ไม่หลับอีกข้างหนึ่งเรากระตุ้นให้หลับข้างที่อ่อนแรงก็คือข้างนี้นะคะ ข้างขวาผ่อนค่ะหนึ่งสองสามหลับตาปีค่ะหลับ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  ผ่อนค่ะ หนึ่งสองสามหลับตาปีค่ะหลับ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 ผ่อนค่ะ โอเคท่าต่อไปลองย่นจมูกค่ะเหมือนเราเหม็น เหม็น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 โอเค มันจะย่นแบบนี้เนาะจากนั้นผ่อนค่ะเราให้เขาลองย่นใหม่นะคะย่นจมูกค่ะย่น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 ผ่อนค่ะ หนึ่งสองสามย่นจมูกค่ะย่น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 โอเค ท่าถัดไปเนาะทำจมูกบานค่ะเหมือนเรา หายใจเข้าโล่งๆชื่นใจลองหายใจจมูกบานทำได้ไหม ถ้าทำยากไม่เป็นไรนะคะลองทีนี้ลองแบบนี้หนึ่งสองสามจมูกบานค่ะบาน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 แล้วอาจจะต้านอีกข้างหนึ่งไว้ก็ได้นะคะแล้วก็ผ่อนจมูกบานค่ะ บาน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 โอเค ท่าต่อไปนะคะลองฉีกยิ้มฉีกยิ้มเราจะยิ้มแบบเหมือนคนไม่เต็มใจนะคะยิ้มก็จะเห็นมุมปากมัดมันจะมาแบบนี้ฉีกยิ้มยิ้มเหมือนเราไม่เต็มใจเหมือนฝืนยิ้ม มุมปากนี้เนาะจากนั้นนะคะข้างนี้เราก็จะต้านไว้อีกข้างนึงก็ค่อยกระตุ้นอีกทีนะคะหนึ่งสองสามยิ้มค่ะยิ้ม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 หนึ่งสองสามยิ้มค่ะยิ้ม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  ท่าต่อไปยิ้มแป้นค่ะยิ้มแป้นก็คือยิ้มแบบเห็นฟันมันจะมีโหนกแก้มขึ้นแบบนี้ยิ้มแป้นยิ้มแป้นยิ้มแบบมีความสุขโหนกแก้มมันขึ้นมาแบบนี้เนาะจากนั้นผ่อนยิ้มแป้นค่ะยิ้มแป้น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  ด้านหนึ่งเราต้านไว้อีกด้านหนึ่งเรากระตุ้นกล้ามเนื้อไปฝั่งที่เราต้องการนะคะผ่อนยิ้มแป้นค่ะยิ้ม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 ต่อไปนะคะทำปากจูค่ะโอ้จูปากไปแบบนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆตาเลยนะคะแล้วก็จะทางออกอีกข้างหนึ่งเราก็กระตุ้นไปนะคะหนึ่งสองสามเอาใหม่ก่อนหนึ่งสองสามทำปากจูค่ะทำปากจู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  โอเค ทำปากจูค่ะปากจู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  โอเคค่ะทำปากจูค่ะ โอเคค่ะอีกท่าหนึ่งย่นคางค่ะย่นคางเหมือนเราจะโกนหนวดอะค่ะ โอเค ผ่อนก่อนนะหนึ่งสองสามย่นคางค่ะย่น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 มืออีกข้างหนึ่งต้านไว้เห็นไหมคะอีกข้างหนึ่งคือกวักกล้ามเนื้อไป ผ่อนย่นคางค่ะย่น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  ผ่อนค่ะ โอเคมีเพียงเท่านี้นะคะ เราสามารถออกกำลังแบบนี้ได้นะคะอาจจะทำท่าละ 3-5 รอบแล้วทำซ้ำประมาณ3รอบก็ได้ทำเช้ากลางวันเย็นหรือมีเวลาก็ได้มันจะทำให้กระตุ้นการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อฝั่งที่อ่อนแรงได้นะคะอันนี้ทำในกรณีที่มีคนช่วยนะในกรณีที่ไม่มีคนช่วยเราจะมีอีกเทคนิคนะคะเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ